นิว
เลย
ลุงก็ปลูก ปลูกต้นไม้ ปลูกหญ้าน้ำลุงเนาะ
เออหยาลายอะไรตัวนี้
อืม
ผู้เหลือแถวพุ่นน้ำเจ้าผู้
อืมเจ้าแห่งลาย
บ่งก็เล่นได้นะ
ฮะ
บ่งก็เล่นหลาย
ผมก็เล่นลายบ่
แม่
โอ้หัวก็ห้องอยู่
ปอฮะ ปอฮะ มันรักบ่อนี่
แต่กระสอบไม่ยากมัน กุกไง ครับงัวอีกตอนแรกหรือว่ามื้ออื่น เบิ่งก่อนถ้าว่าบ่เมื่อยไปเก็บไป
แสงแดด เช้ามาแล้วป้าลุงเอ้ย เปิดภาพเปิดคลิปออกมากะ แปลกหูแปลกตาอีกแล้วเด้อป้าลุง มื้อนี้มาพบพ่อกับน้องนิวอีกแล้วเด้อป้าลุงกราบสวัสดีและสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนมื้อนี้ขอสู่ช่องพ่อน้องนิวเด้อเนาะ มื้อนี้อยู่หนองลุงจาน น้ำหลายแท้นี่ป้าลุงเอ้ย น้ำขึ้นแล้ว โอ้ย ไผเด้ตัดหญ้าเจ็บแซ่บอยู่ป้าลุงเอ้ย รักหญ้าลุงไปจักนี่ หญ้าข้างน้องก็หลายหลายป้าลุงเอ้ย บ่บุญตัดหญ้าเด้อป้าลุงเอ้ย เห็นยังนี่พ่อบุญ
โอ้ย ฮาก็ ฮ้อน ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนหลาย หญ้ากหลายพร้อม หญ้ามีแต่หญ้ายาวๆ ก็ เนาะนิว
โดย
ลุงก็ปลูก ปลูกต้นไม้ ปลูกหญ้าน้ำลุงเนาะ
เอ้อหญ้าลายอะไรตัวนี้
อืม
ผู้เหลือแถวพุ่นน้ำเจ้าผู้
อืมจะปลูกแห่งลาย
บ่งก็เล่นได้นะ
ฮะ
บ่งก็เล่นหลาย
ผมก็เล่นลายวะ
แม่
โอ้งัวก็ห้องอยู่ ฮ่า อ๋อมันกระเด็นเนาะ ดีแต่มีหน้ากาก เอามีหน้ากากนี่บ่จัก หน้าจักตาแล้วพี่น้องสิแตกเนาะ อืม เอาพี่น้องไอ้พบพ่อกันอีก อ่าคือเก่าเนาะอยู่ทงไห้ทงหน้าอยู่หัวอยู่สวนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อพบพบเจอกันอีกคือเก่า กับช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าลูกสาวเปิดคลิปให้อีกคือเก่ามื้อนี้เนาะเฮ็ดไปลอยอยู่ลูกสาวก็ได้ เมื่อวานนี่ไปเล่นสวรรณเขตกับลูกมาบ่ลูก
โดย โดย
อืม พาวินเนอร์เนาะ พอดีลุงเพิ่นก็ไปเวียกเท่านั้นเลย ให้ลูกๆเพิ่นกับแม่ ไป เที่ยวแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ไร่อยู่นาหลาย เอาไปเปิดหูเปิดตาเป็นบางครั้งบางคราวเนาะ นี่แหละพี่น้องเลยเนาะก็ คลิปประจำอยู่หน้าบุญกับมีหยังดอกพี่น้องมีนอกจาก ตัดหญ้าเนาะบริบัติดัดแปลง
โดยไง
ให้หน้าตะกะ
ปลาแล้วมันกินหญ้าเจ้าบ่ได้หา
อ่าปลากินหญ้า ลงไปมันกินแล้วเนี่ย อันนี้
โดย
ปลาหมักหญ้าได้ปลา
มันน่ะคือติดแตน
อืม ตัวใหญ่ก็มีพี่น้องเอ้ยนะปลาน้องลูกจันนี่
เขาเห็นนะหกนิ้ว
อ่า
มือเขาหมกเลย
ซำพามือนี่ก็มีพี่น้องเอ้ยซำ พามือน้องนิ้วก็มี ซำซีนิ้วนี่ก็มี ตัวใหญ่เติบอยู่ ตัวใหญ่ไว้อยู่ปีนี้พี่น้องเพราะว่า มันต้องใหญ่แหละพี่น้องเพราะว่าสมกับสมมาพักผ่อนกับน้องเนาะ น้องก็ใหญ่
น้องก็กว้างกว้างเลยปะลูกฮอดบ่
อ่าน้องกว้างก็เลิกแน่พี่น้องเอ้ย เลยมีบอลเล่นบอลเที่ยว
เอิ้นสิมีพื้นที่ลิ้นหลายนะปะลุงเอ้ย
อืมมีพื้นที่เล่นลาย
ไข่เหรอเพิ่นสิไข่บ่งไร
หึ
ไข่อะ
ไข่ยัง
ไข่ปลา
ไข่ปลา ไข่ไข่ปลาไข่อยู่น้องนะลูก <laughs> อ่าสบายดีปลาลูกลูกละ
สวัสดีป้าลุง
อืม นี่จะมากวดหญ้าซอยพออีกคือเก่าพี่น้องเลย
โดย
อ่าตัดหญ้าสวนลูกจันทน์เนาะมัน ท่วมเครื่องปลูกไปละ ตัดออกก่อน ตัดยากแน่พี่น้องเพราะว่า มันตำลูกหินหลาย เพราะว่าดินเป็นดินดานแล้วหญ้ามัน หาดินมันบ่เพียงกันมีแต่หินโคโลเคเลนะพี่น้องตัดจะลำบากเลย ต้องระวังเอา ระวังลาย
เป็นไปน้ำไหล
อืม เป็นไปน้ำเนื้อเลย เอาขาดไม่พอลูก
ตัดกกอันนี้ นะ
ขาดขาดอยู่พอเด้อขาดอยู่บอลพอยางไปมันมีกระมีกระสอบอาหารดอก พอขาดมาแต่บ้านนี่พอละ กวดกวดไปให้งัวก่อนพี่น้องเลย
ราคากันนะ
อืม ถ้าโบตัดเนาะหญ้าท่วมเครื่องปลูกกับบ่งามพี่น้องเลย งัว นั่งฟังนะ ยังไปตัดซ้ำ สองเทื่อนี่พี่น้องตัดอยู่สวนมัน เกิดไว้ หญ้าหลาย เอาบรรยากาศอยู่ตรงไร่ตรงหน้าเด้อพี่น้องเด้อมาผากพี่ผากน้องอีกคือเก่าพี่น้องเลย เป็นภาพที่ อ่าสวยสดงามเต็มไปด้วย ข้าวเขียวขจีตรงไร่ตรงหน้าธรรมชาติ วิวทิวทัศน์
นี่ว่าแตกต่างกันเลย
ฮะ
แตกต่างกันเลยตัวนี้สั้นตัวนี้ยาวตัวนี้ยาว
อ่าเข่าคนละอย่างลูก อันนี้เข่าตั้งหากอันนี้เข่าแบบนึงอีกเข่าสองสายพันธุ์
รู้จัก เออ
อืม
เขาตัดไปแล้วเนี่ย
อืม
นี่คือโป่งไว้เนาะ
เข่าสองสายพันธุ์ อ่ะถ่ายคลิปถ่ายภาพบรรยากาศให้ปลาลุงเบิ่งเด้อ
เลย
พอจะกวด กวดหญ้าก่อน ตอนแดดแก่มากโอ้ยฮ้อนพี่น้อง นี่ก็เริ่มแดดออกมาเลย แดดแก่เลย เปียกเมื่อย
มันห่อนเด้เนาะ ก็เนี่ย
แต่เช้าแค่นี้
น้องกว้างได้กี่นะประมาณเพียงนี้แหละปะลงไป น้องเอา
บุญหัวตรงนี้ผมแล้ว
แล้วเพิ่นจก ลงมาปะลงบ่นี่สิ
ยามพออยู่แม่บ่อยู่หมอยพาน้องเข้ามาลูกเด้
โดย
อย่านได้ ที่หนึ่งเราบ่จักยังเราแลนลงนะ เอาบ่ทันนะ พ่อแม่พาเขามาจังมา
โดย
ว่าไปเล่นสวรรค์ม่วนบ่ลูก
ฮะ
ไปเล่นสวรรค์ว่านม่วนบ่
ม่วน
อืมคนหลายบ่
น้ำขึ้นหลายซ้ำ
น้ำหยังน้ำคลองนะ
อืม
ห้วยใหญ่นะบ่
แม่น หัวไงน้ำขึ้นหลายซ้ำท่วมฝั่งไทยเลย
อืม อืม
ใครแน่แต่ว่าตัดสั้นเนาะปะลุงเอ้ยคำว่าบ่ตัดสั้นนี่ มันสิมีงูเนาะปะลุงเอ้ยงูเขียว
แม่น ตัดสั่นเอาได้แน่แค่แน่ ยางแล้วแนมเห็นยางยางมาย่านงู ครบ คอยซ่อมเอา
โดย อ้าวบัดลูกปลามันออกมามันอยู่ไสจ้ะออกมาปากนั่นนะ
อืม อันนี้ก้นมันแล้ว ก้นป้าแล้ว
มันไข่อยู่ในท้องบ่
อืม
มันคือบ่ไข่น้ำกบ กบไข่น้ำ ทางบ่บุญก็กวดหญ้าอยู่เนาะไปเลย กกยังนี่พอบุญคือใหญ่แค่นี้ กกยังอันนี้
สะเดา กกกระเดาลูก
กกผักกะเดา
งานกกผักกระเดา ฟังไทยมันเอิ้นว่าต้นสะเดา อยู่ลาวเฮากกกระเดา ปลาลุงคนห้องสะเดา ต้นสะเดา
โอเค กองนี่เบิดกะแค่เต็มกระสอบแล้วนั่นนี่
อืม ล้างกระสอบแล้ว
ทั้งพุ่นน้ำไปลงเลย
ตัดสวนนี่แหละนี่
ว้า
มีเวลาไปตัดสวนน่ะพี่น้องเอ้ยสวนที่ว่าบุญปลูกกล้วยว่านนี่ หญ้าหลายพิลึกพิโล
หญ้าขึ้นอีกเลยดิ
มันเป็นต้นต้นหญ้านะมันเป็นหญ้าธรรมดา หญ้านี่
หญ้ามันเป็นต้นแบบนี้
ตัดไว้ก่อน
ดินดา ดินดากก็สร้างเป็นอันหญ้าเป็นแท้เนาะ ทางงัวเขาห้องอยู่ปะลงเลยคิดว่า
อ่างัวห้อง
งัวห้องในคอกอะคอกมัน ซ้อม เขาบอกให้เพิ่นกินนี่เพิ่นหมุนหัวปะลงเลย อย่าตั้งหลายอีดีเนาะพ่อบุญ พ่ออันนี้กกดอกไม้บ่นี่พ่อ กกดอกไม้บ่เนี่ย
อืม
อ๋อกกดอกไม้อันเป็นเครือเป็นเครือ หน่อไม้ใหญ่ยาวเลยป่ะลุงเอ้ย
อืม ไม่ไงแล้ว
เป็นกอนะ เปิดเลย ยาวยาวนี่หอดพี่ เป็นกอแล้ว ยาวขึ้นมาหอด
แกงกินยำแรกปลาลุงมาเยี่ยมยามเนาะ
โดย ชุดไปเลยป่ะลุงเลย หาเบิ่งว่ามันมีอีกวะ เบิดเลย ทางนู้นจักสิมีหรือบ่แหละปะลุงเลย มื้อเช้านี่พ่อบุญก็มาตัดหญ้าแต่เลิกเลย
อืม และเวลาลูกมาย่าน เหยียบ งู ตัดอย่างเงี้ยมันเป็นแค่ไหนบ่มีงู
โดย
มาเกือบปลามาจนสบาย
ตัวนี้ตายจักนี่พ่อบุญ ตัวนี้
ยังอยู่
คิดว่าเพิ่นตาย ตายเลยต้นหนึ่งเนาะ
อืม
กกหน่อไม้กะ
อืม ฮ่า
ป้า นาให้ไงเฮากะเขียวอุ้มทุ่มอยู่ปะลุงเว้ย
เขียวพุ่ม
หญ้าหลายหลายปลาลงเฮ้ย กดพูดเลยปลาลง
ตามปลาลุงบ่งาน ตามเจ้าร้ายบ่
หญ้าบ้านปลาลุงหลายบ่เนาะหญ้าบ้านน้องนิ้วหลายหลายหลายทงนานี่ หลายครับ
เสร็จยาขายากะ
มันอันตรายเนาะเวลาเรากินผักเนาะปลาลุงไง
อันตรายโพด อืม
เวลาน้ำมาแบบเราตอนเราสิเอาปลากะมันแบบไหลไปหั้นนะปลาลุงไง มันสิ มันสิเอ่อมันสิเข้าปูเข้าปลาแหละเวลาเราจับกินแหละเราสิเบื่อเนาะปลาลุงไง
อืม
ก็เลยบ่ได้ฉีดเนาะปลาลุงไง มีแต่ ลกเอาแหละปลาลุงไง แล้วก็เกิดอีกเกิดอีกแหละ มือหนึ่งลกเอามือสองลกเอาปลาลุงหญ้ากะหญ้าอายหญ้ากะ
เออ
นี่ไอ้กันหญ้าหรือปลาลุง อ่าอันที่มันเป็นกกเนี่ยน้อยนะ เป็นมิดเป็นมิดนะหลายหลาย เบิดนี่อิ่มอิ่มเลยงัวมื้อนี้นะ
อืม กินแม่พี่น้องบุญมังว่ะ
เลย
กินหมูไม่อิ่ม
ปอฮะ ปอฮะ มันรักบ่อนี่
แต่กระสอบมันยากมัน กุกไง
เดี๋ยวน้องนิ้วถ่ายอยู่นี่เด้อ
อืม
มีน้ำ ปอฮะ ลายอะที่ไปลงเลยไปพอ ใส่กระสอบมันยากว่ะ ให้กินในคอกเลยบ่ บ่บุญกัน ไปแล้ว งัวหอกเจ้าเจ้าเลยงัว มาแล้ว มาฮุบเอาอีกแล้ว เหงื่อลาย เอาไปลงไหน ยังเหลืออีกกองหนึ่ง สามกองสี่กองไปเลยทั้งหมด ผักนางตูเขาก็เหี่ยวตายไปแล้วนี่ บ่ได้กินเพิ่นเนาะปะลุงเอ้ย ตายไปเลยบ่ได้กินเพิ่น ใบเหี่ยวเบิด ใบเหี่ยวเบิดเลยผักตุ ตุบอีกแล้ว ให้มันกินอยู่นี่บ่ ทางปะบุญเอาไปไปเพิ่นเอาปะลุงเอ้ย แต่ทั้งพุ่นยากหลายหลายอึ๊บบึ๊บโพตุ เดืออีกกองไงนี่ หุบหลายแฮะพอบุญนี่ หมอรักป้อพอบุญ เอาหญ้าให้งัวทางพอบุญกันเนาะปะลุงเอ้ย ไปตัดหญ้าอยู่สวนลุงจันทร์เนาะปะลุงเอ้ย ทางเฮือนบ่แขกกะ กกขามบังเบิดแล้ว ย่านงูเขาว่าขึ้นไปกับปะเนาะปะลุงเอ้ย ป้าฮะมาขามก็ลกลกปะลุง ขามลกซับ ทางพ่อบุญมาเอาอีกแล้วบ่นี่พ่อบุญมาเอาอีกแล้วบ่
ฮะ
พ่อบุญมานักบ่
รักอยู่
และสู้ๆและ ลูกสาวไห้สาวนา อดทนไป
เอ้ย นี่มาแล้วลูกเอ้ย
ไปบ่พ่อบุญนี่ ฮึบพ่อ เบิดแล้วกองนี้เบิดแล้ว เดี๋ยวกองสุดท้ายแล้ว อืม น้ำหยายุบก็มีลงไปเลย เอาอีกบ่พ่อบุญ เอาอีกบ่กองนี่ หรือว่าสิฮุบใส่กระสอบ
ฮะ
เมื่อยเมื่อย
ไม่ เป็นโรคกระเพาะเป็นนั่นนี่พี่น้องเลยเนาะ เวลาเมื่อยมันเมื่อยท้องเรายังไม่ได้กินข้าวนะ มันสิเมื่อยไม่ท้องบ่ แบบกิ้วกิ้ว เปิดแรกนี่ไปกินข้าวเช้า สองสามกล่อง
สามกองบ่ พุ่นน้ำบ่ เฮ็ดพลึกพลาบอีนี่พ่อบุญนี่ อยู่บ่เห็นหอดหัวเลยบ่ลุง หญ้าเต็มไปเลยน้ำบ่า โอ้ยเนาะ พ่อบุญนี่ ผมนี่มีแต่ ผมนี่มีแต่หญ้าเลยนี่นะ มาเอาอีกแล้ว เฮาเฮา ยังบ่เปิดแถวนี้ เอาอีกเลย
เฮ้ย มีอะไรอีก วันนี้
ยัง ยังสามกอก
อืม
อ๋อเศร้า ฮุบบาดเดียวเลยพ่อบุญนี่
บ่ หัวก็บ้าบ้าอยู่
บอกกินบอกอันอันว่าว่าอุ้ยอยากกินนี่เอามาแม่ ก็บอกกินนี่มันบอกว่าคำบอกกินนี่บอกออกเริ่มมันว่า งัวก็ห้องห้องวุ่นวายคู่มือเลยปะลุงเอ้ย ฮะ เห็นต้นไม้อีกแล้ว นี่ หุยตัวนี้เกิดแล้ว เกิดไว้หุยปะลุง ป้าฮะนี่ นี่ มันออกอีกปะลุงเอ้ย พูดนะ นี่ นี่ มันออกอีกเลยนอนนี่นอนนี่นี่นี่ นี่เลยปะลุงเอ้ย นอสีนี่เลยนี่ นอสีเขียว พะวนหน่อไม้ออก กกนี่สองอัน เบิดละบ่พ่อบุญ เบิดละบ่นี่ เบิดแล้ว
โอเคพี่น้องเนาะ เรียบร้อยสำหรับ ตัดหญ้า คูน้องสะเนาะ อ่ามีแต่ แล้วช่วงแรกไปตัดอะไร ตัดหญ้าอ่อนพี่น้องเลยเนาะ ให้กับงัวอีกตอนแรกหรือว่ามื้ออื่น เบิ่งก่อนถ้าว่าบ่เมื่อยจนเกินไปพี่น้องเลยเนาะ อืม ยังลูก ฮะ
ฮะ
นับยัง
นับหนึ่ง
นับหนึ่ง อู้ปลาโห
อุ้ย
เป็นยังไงดี
ป๋า ป๋า
อ่า
ป๋า
ไปจ้าโอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้อยากจะขอลำลาจบคลิปลงเพียงสำหรับก่อนเนาะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องนะครับไปชม ตอนเช้าๆพี่น้องเลยเนาะบรรยากาศ ฝากขอบคุณขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เขามาหามาส้มเป็นกำลังใจกับประบุญสารวัตรและครอบครัวประบุญสารวัตรตลอดมาเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดีเด้อไปสุขุทุกคนพี่น้องเลยเนาะ อ่าสบายดีน้องนิว
สบายดีพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้น้องนิวขอตัวลาก่อนเด้อขอกล่าว้คำว่าสบายดีเด้อป้าลุงบ๊ายบาย
โอ ย โอ้ยสบายดีไป้าพี่น้องเลยเนาะอยู่ดีไม่แห้งบัดสุขุทุกคนโชคมันร่ำรวย แห้งๆปังๆบ๊ายบายพี่น้อง